ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาดูกระทงลายสร้างสรรค์นะคะ เป็นลายที่พัฒนามาจากลายก้านขดนะคะ อ่า อันนี้เราก็จะม้วนใบมะม่วงก่อนนะคะ ให้มีลักษณะ กลมแบบนี้นะคะ ม้วนสองฝั่งนะคะ เหลือไว้ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็ใช้ใบเตยลายค่ะ ม้วนเหมือนกันเลยค่ะ เหลือช่องว่างตรงกลางไว้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ อ่าแล้วก็จะแม็กไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลีบนะคะที่พับไว้ทั้งหมดนะคะ เราจะนำมาประกอบเข้ากับหยวกนะคะ โดยนำใบมะม่วงค่ะมาติดให้ได้ รอบหยวกนะคะ โดยหันฝั่งของใต้ใบของใบมะม่วงนะคะออกมาค่ะ ติดไปให้รอบหยวกเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ส่วนชั้นที่สองค่ะ เราจะนำใบเตยลายค่ะมาติดสับหว่างเข้ากับใบมะม่วงนะคะ ก็จะเห็นว่า กลีบของเขาก็จะมีลักษณะม้วนกอดกันไปเรื่อยๆนะคะ ติดให้รอบเลยนะคะ เรียบร้อยก็จะได้ชั้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ ชั้นที่สองก็ทำเหมือนกันค่ะ โดยลดหลั่นกลีบลงมา ในส่วนกระทงใบนี้นะคะ เราใช้ทั้งหมดสามชั้นค่ะ ก็จะเห็นเป็น ลักษณะลายคล้ายๆของ ลายแกะสลักนะคะ นี่ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากลายแกะสลักของ ผักและผลไม้ค่ะ แล้วก็เป็นการพัฒนาลายมาจากลายก้านขดผักกูดนะคะ ซึ่งเคยได้ลงคลิป กระทงลายก้านขดผักกูดมาแล้วนะคะหนึ่งคลิปค่ะ สามารถนำไปประดิษฐ์นะคะ เพื่อลอยหรือว่าสามารถไปประกวดเป็นกระทงสร้างสรรค์ได้เลยนะคะ กระทงใบนี้ค่ะ เสร็จแล้วในส่วนกลีบนะคะ ต่อมาเราก็จะ เก็บรายละเอียดในส่วนตรงกลางค่ะ ก็จะม้วนกลีบค่ะ ม้วนลักษณะคล้ายๆกลีบเบื้องต้นที่เราพับไปครั้งแรกนะคะ แต่ว่าอันนี้ม้วนชิดเลยค่ะ ไม่เหลือช่องว่างนะคะ ก็กระจายติดให้โดยรอบเลยค่ะ จากนั้นก็จะพับเป็นกลีบบัวสัตบรรณนะคะ มา พับ ติดตรงกลางอีกชั้นหนึ่งเพื่อปิดในช่องว่างหรือช่องโหว่ของหยวกที่มันมีเห็นขาวๆแพรมๆอยู่นะคะ แล้วก็นำช่อธูปเทียนที่เราทำไว้มาติดตั้งค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ หวังว่าจะเป็นไอเดียแก่